เอาเอาเองกินนี่อ่ะหิวหิวมาก หิวมากหิวมากอ่ะกินที่ตองลูกอ่ะกินที่ตองนะ เวลามันเหลือจะได้ไม่เกลื่อนถุงพลาสติกเกลื่อน ดูไม่ดี ใบไม้เกลื่อนนี่ยังโอเคอยู่ แต่ใบตองถุงพลาสติกเกลื่อนนี่ไม่เข้าที่ เนี่ยเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์ดีๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาพัฒนา ตอนนี้ ยังไม่มีเวลาดี เวลาเอาไปขายหมด เวลาเอาไปขายหมด นะเอาลูกอ่ะ อ่ะ ใส่ทองอ่ะ อ่ะเอ้ยเจ้าเงิน เหลือช่วยเงินอย่างเดียวอ่ะ อ่ะกินกินลูกกิน อ่ากินเลย อ่ะกินกินอ่ะ กิน อืมมีตึงแตงโม เปลือกแตงโมกินตะลานี่อ่ะกิน ข้าวก็มี กินดีๆ อ่ะ เอาอีกนิดอ่ะ เอาอีกนิดอ่ะอ่าโอเค อืม เดี๋ยวให้ที่ ที่นี้ด้วย ให้ที่นี้ด้วย อ่ะ ตรงนี้ด้วยอ่ะ อ่ะ ให้ไว้ตรงนี้ด้วยนะ เออเนี่ยจะได้ไม่หล่นไปไหน หิวก็มากินตรงนี้ โอเคหิวก็มากินตรงนี้เด้อ ใส่ถาดไว้ให้ โอเคครับ